ร้องให้คนดูปรบมือสิ
โอ้
ไหนมึงลองโอมดิ โอ้ พ่อหรือแม่ไปต่อนินจา
เป็นปืน
คนปลูกอุรา จึงรอ
ไอ้ก้าวตา ใจจ๋า
มึงไปฟังม้วนไหนมาเนี่ย อย่างนี้คือผิด
อ๋อ
ต่อไปเอาจริงถ้าร้องไม่ได้ตอบไม่ได้คือถอดเสื้อผ้า
ฮะ เพลงอะไรเพลงอะไรเร็ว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 เพลงอะไรคะ
วอนวัยรุ่นค่ะ
น้องครับน้องครับ
เพลง น้องน้อง
แค่เพลงแรกแม่ก็จะหมดตัวแล้วนะครับ อ่อนเจียบประเดิมประดึก โอ้นังตาย ขึ้นมาเร็วๆ
ดึงดิดึง
ดึง
ติด
ติดเล่นเหรอ
ตีนมันเนี่ย ผมขึ้นเองดีกว่า
ไหนพี่แซมตบแม่งเลย
ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ
ชื่อเสียงก้องฟ้า
คนรักมากมาย
อยู่ที่ไม้นะฮะจะไปที่ไหนนะฮะ
ชีวิตลูกแย่
เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้
โอ้ยช่วย
ลูกที
อยากจะมี
อย่างเขา สักคน เสียงนานมาหลายปี ไม่มี อะไรสักคน พ่อช่วยดล มาหา
คิดว่าถูกไหมที่มึงร้องเนี่ย ถอดเสื้อ เพลงต่อไป
จ้าทิงจา
จ้าทิงจา มึงขึ้นมา จ้า
จ้าทิ้งจ้า
กระเป๋าถุงใครไอ้เหี้ย อะไรอะ
ถุงเบียร์
มึงขอเขามาขวดหนึ่งถ้ามึงมีความสามารถพอ ขึ้นมาเร็วๆเปิดแล้วกินให้หมดแล้วค่อยเล่น
ของครับ
ผมไม่มีนโยบายที่กินไปเล่นไป กินให้หมดผมจะนับ1 ถึง 10
ผมว่าอย่าวู่วามดีกว่าหัวหน้า พุ่งเอาง่ายๆนะ
คือขวดมาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
จ้าจ้าจ้าเสียงแจ๋ว
จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
จ้าจ้าจ้าเสียงแจ๋ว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 เสียงจอยจ้าจุกจิกถอดเสื้อไอเด็กเหี้ย เพลงต่อไป ไปหามา
โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน
ตาหวานบ้านนา ส่งตาปิ๊บปิ๊บ ตั้งแต่เช้าเย็นนะส่งตาหวาน
หมอบซะ
ฉันเป็นสาวแหล่
หมอบซะจาน นา
ที่ว่าไว้
เกิดสาวสอง
ตาตาตา
แถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมที่เคยคบ
อะไรไงกัน น้องคนเดิม น้อง
ได้
เฮ้ย มึงผลักมือกูทำไมเนี่ย
กูจะให้มันผิดมันจะได้ถอดไง
เพื่อ
มันมองหัวนมกูหลายทีแล้ว จะดู
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องไปไหนไม่การ
จากนั้นจากถึงใจมองไหนก็รู้มองอันถึงไปของไหนไม่ได้ดูกันกันกันขาไปห้างหาจะได้ตัดจากทางเขตไทยดำขาไปห้างพวกมีปัญหายังเลย โอ้ยหนอสีปากกาปากกาสีปากกา สีปากกา จึ๊ก
ถอดกางเกง
เอาจริงเหรอบอล
ถอดกางเกง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นบิณฑบาตไม่ไหวนะมึง ทำไมฉลองออกพรรษาหรือไง องค์เทพสามตาเรามาโดนใจ
องค์เทพสามตาเรามาโดนใจ
องค์เทพสันตาโดนใจ
เทพสามตาเราโดน
เอาลุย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 
แป๊ะแป๊ะลุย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 แป๊ะ
เลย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 
เรื่อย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 
คุณพ่อบอกคุณแม่บอกว่าแกนั้นชอบเล่นหวย
ถ้าจะเล่นหวยจะเล่นหวยเล่นหวยอะไรสองตัวบนสามตัวล่างหรือว่าโต๊ะเต็ง
ถอดเสื้อเลย โต๊ะเต็งสามตัวล่างถอดเสื้อเลย นี่มึงตายไหมตายน้ำตื้นไอ้เธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้กรีดมึง
อะไรวะ บาปกรรมนอกใจเมียทางโผอย่าหาทำ
มันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่าเอานี่นะ ทา
ใจก็บ่เอาดอกท่านเมียอยู่บอกได้ก็ได้มา
ทำไม
มันร้องว่าบ่ต้องมาหยอก
อะไรนะ ว่าไงนะ ผิดใช่ไหม อ้าวถอดกางเกงไอ้สัส
เกงในเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เกินไปแล้ว
โอ ฮาโอโอฮาโอโอฮาโอ
ไอสัตว์เป่าแต่ทำโบนไม่เคยร้อง ถอดกางเกง โทจะผอจะพ่อ ถอดกางเกง ถอดกางเกงน้องชาย
ไอ
อะไรครับ
ถอดแล้วผมจะไปอยู่ไหนครับ
ห้องกลางยังว่าง เข้าไปเร็วๆไหวครับ มึงไม่มีแรงยกขาวะ
มากเลยนะ กูไม่เท่าไหร่หรอกเจ๊จ้องมึงตามไม่กระพริบ
หนึ่งเพลง ขอหนึ่งเพลง
ช้าช้าช้า
ธาตุทองซาว โย่นี่คือเสียงเด็กวัด
แรงเหมือนกับมึงอะไรกันพูดเบาๆแรงๆไม่ใช่
ตั้งใจฟัง
กว่าจะนิ่งมันก็จะกิ่งมา เวลาซิ่งมันจะวิ่งมาอยากจะ ปิ้นมาก่อน มันจะดิ้นไปก่อนได้นี่ตาทองสาวให้มันจะเป็นบอกดาวให้มันจะเป็น ให้ทำ ไม่วันเลิก ต้อง